สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหนิงสาวลาวเนาะทุกคน มื้อนี้น้องหนิงสิไปถ่ายแม่แม่ซื่อๆน้องหนิงบ่ได้ป้อนเนาะ
พระเพิ่นจะมาบิณฑบาตในกลางบ้าน
ถ้าไปเบิ่งตอนที่แม่ไปใส่บาตรเลยเนาะทุกคน ตอนนี้ไปท่ายาพ่อเนาะเบิ่งยาพ่ออยู่หรือว่าบ่อยู่ อืมอันนี้ก็แม่นแม่ป้าโอ
ไปสิเด้อ
ใส่บาตรอยู่ในบ้านก็เป็นแบบนี้เนาะทุกคน เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าเด้อ
ซื้อขนมใส่บาตรมันซื้อน้ำฮ้อนตู้ทีนี่เนาะจักพันเนี่ยไม่ตู้
สองพัน
สองพันเออเอาเราเอาเงินมาให้เนาะ
สองพันบาทเด้อ
เออ <laughs> สองพันกีบ
แม่ตุทีก็เป็นคนไทยคือกันเด้อทุกคน แต่มาอยู่ลาว
คนไทยเอาไป
ยายที่
ถ่ายคลิปของเขาเหรอ
เออเหียนเอส
นั่นนะ
นี่ อันนี้ก็แม่นแม่ตู้ที ยายทีเนาะทุกคน เพิ่นก็เป็นอันคนไทยคือกัน แต่ว่าได้มาอยู่ฝั่งลาวเนาะ
โดนนานแล้ว
เป็นเป็นจั่งใดจั่งได้มาอยู่ฝั่งลาวนี่นะ
เฮ้ยจะอยู่ก็มาแต่น้อยพุ่นน่ะมาแต่อายุสิบสามสิบสี่ปีเลย
มาแล้วอยู่พี่เลยเนาะ
เอออยู่ที่เลย
มาสร้างอันภูมิลำเนาอยู่ที่
ครอบครัวอยู่ที่แหละฮะ
ไปเวียงแล้วมา
อยู่เวียงก็
ได้สร้างครอบครัวแล้วมาอยู่บ้านโพนม่วงเนาะทุกคน นี่
ทุกทีก็จิเตรียมไปใส่บาตรคือกันทุกคน
ตุทีก็ไปใส่บาตรกันเนาะ ให้ตุทีไปห้างเครื่องใส่บาตรก่อนเนาะทุกคน จักหน่อยสิบ่ทันใส่บาตร
<laughs> พระกำลังจะมาฮอดละ
น้องด้ามาซื้อดีโด
สบายดีทุกคนน้องดาวมาซื้อดีโดให้ดีเอ้ยหนิงสิไปสิเดี๋ยวนี้
ทุกคน กินแต่เช้า สิมาถ่ายคลิปเพิ่นอันใส่บาตร
อ๋อสบายใส่บาตรบ่นุ่งศีล
มาถ่ายซื้อให้ ให้แม่ตู้ใส่
อ๋อใส่บาตรอยู่แถวตามกลางบ้านนี่หวะ
อืม
นึกว่าไปใส่บาตรอยู่วัดซะแล้ว
<laughs> บ่ใส่อยู่นี่ ทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศที่รอเนาะ ถ้ายาพ่อมาเนาะยาพ่อก็ย่างมาแล้วทุกคน ตอนนี้เพิ่นก็ให้พรแล้วเนาะทุกคน <coughs> นี่ก็เป็นที่เสร็จเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อ ทุกคนก็สิแยกย้ายกันกลับเรือนแล้วเนาะ ที่อยู่ อั่น นายบ้าน บ้านโพนม่วง เมืองหนองสาน แขวงไชสมบูรณ์เนาะทุกคน เป็นแบบนี้แหละ บรรยากาศยามเช้า อันนี้ก็คือป้าน้อยกับตูเน็ตไปใส่บาตรมา เออ นี่ทุกคนตอนนี้อันบรรยากาศยามเช้าของอันอยู่ลองซานเนาะก็มีหมอกออกแล้วเด้อ มีหมอกเริ่มหนาวอากาศก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นเฮือนของน้องหนิงนั่นเอง นี่ โอเคทุกคนสำหรับ สำหรับคลิปนี้ น้องหนิงก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคน ถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหนิงเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย